พาพี่ก๊อฟคุณผู้ชมและภรรยาพี่ก๊อฟไปดูอันนี้ดีกว่าน่ารักมากเขาไปร้องเพลงกันคือบางคนร้องเพลงอ่ะบางคนถนัดร้องเป็นตัวหลักบางคนถนัดฟังบางคนถนัดคอรัสกลุ่มนี้เหมือนกันเป็นเพื่อนกันคนนึงร้องคนนึงคอรัส
ฮะ อะไร ครับ
คุยเธอไปคุยกับเขาก่อน
แบแบ
อยากให้เธอไปเจอเธอไปเจอกับเขาก่อน
แบแบ
จะไปทำอะไรก็ไปทำกับเขาก่อน
และก็
จะรอเธอตรงนี้ไม่หนีไปไหนแน่นอน
แบแบ
ฟังคนไหนดีอะชมพู่ให้พี่ฟังคนไหน
เพลงหลักก็คือเนี่ยอยากให้เจอคือคุยกับเขาก่อนบางคนก็ทำ คนอื่นในกลุ่มทำงี้แต่จะมีคนหนึ่งในกลุ่มที่แบบเบลเบล เบลเบล เนี่ย มันดูมันไม่เข้าแต่คนดูไป6
เออ
ล้านวิว
จริงหรือเปล่า
คุณผู้ชมแต่มีคนบอกว่าแนะนำคลิปนี้มันจะเพราะขึ้นถ้าคุณกดคูณ2ดู
ครับ ทำไมอ่ะ
อันนี้มันธรรมดาช้าๆไงถ้าเรากดเร่ง speed ไปอ่ะมันอาจจะไปเรื่อง
จริงป่ะ
แบบนี้แต่เขาเกิดเดี๋ยว
ทีมงานทำได้ไหมขอลองฟังหน่อยสิ
ไม่ได้อะสิแต่ว่าที่ทำดูอ่ะไม่ได้ดีขึ้นนะจบเร็วขึ้น
<laughs>
ที่เขาแนะนำอ่ะ
อ๋ออยากให้ผ่านไปไวๆ
มันจะจบเร็วขึ้น
อ๋อโถ
เขาบอกเปลี่ยนคอรัสได้ไหมขอร้องเขาบอกร้องเพลงยังไงให้ในกลุ่มนี้ให้เหมือนคนเถียงกัน
โอ้โอ้ โอ้ผมว่าอันหนึ่งที่ผิดในการเรียงอ่ะ
คืออะไร
เบเบ้ต้องอยู่ข้างหลัง
จริง
เบเบ้อยู่ข้างหน้าเลยอ่ะ
แล้วก็มันเหมือนมันไม่เบเบ้เหมือนแบลแบล มันเบเบ้มันจะฮิปฮอปเอามาฝากกัน6
อ่ะน่ารักดีน่ารักดี
ล้านวิวแล้วทุกคน